สวัสดีค่ะ พบกันใน channel Sweet Sugar ค่ะ วันนี้นะคะต่ายก็มีวิธีการทำน้ำจิ้มแจ่วนะคะ แบบรสชาติแบบเข้มข้นรสจัดนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ มาฝากกันนะคะ พร้อมกับเคล็ดลับนะคะ ที่จะช่วยทำให้น้ำจิ้มแจ่วนะคะ อร่อยมากขึ้นจริงๆก็เป็นเคล็ดลับพื้นฐานนะคะ ที่แบบว่าหลายคนนะคะ เวลาทำอาจจะมองข้ามไปแค่นั้นเองนะคะ ก็เคล็ดลับง่ายๆ วิธีการง่ายๆบ้านๆนะคะ ที่แบบว่าสมัยก่อนนะคะ ปู่ย่าตายายเราทำให้ทานแม่เราทำให้ทานเขาก็จะแบบทำเองใส่ใจนะคะ ความอร่อยมันก็มากขึ้นเดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มแจ่วอร่อยๆกันเลยค่ะ น้ำจิ้มแจ่วของเราเราจะคั่วข้าวเองนะคะ อันนี้เป็นข้าวหอม แล้วก็คั่วนิดหน่อยพอค่ะ เอาไว้ทำแค่พอทานนะคะ ค่อยๆคั่วไฟอ่อนนะคะ ไปเรื่อยๆเลย ให้ข้าวแบบเหลืองหอมสุกดี นี่ค่ะคั่วเองตำเองโขลกเองนะคะ มันจะหอมอร่อย พริกแห้งนะคะ แล้วก็คั่วเองไม่ได้ใช้หมดนี่หรอกนะคะ ก็คั่วเผื่อไปนิดนึง เดี๋ยวเราก็แบ่งใช้นะคะ นี่นะคะ กรอบดีแล้วก็เอามาตำเลยค่ะ ถ้าไม่มีเครื่องปั่นเราก็ตำเอาง่ายๆเลยนะ นี่ค่ะ ก็เนี่ยนะคะพริกคั่วเอง แล้วก็ ตัวข้าวคั่วคั่วเองสดใหม่หอมๆนะคะทำจริงๆก็แป๊บเดียวไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมาย แต่บางทีนะคะ คนทำอาจจะมองข้ามไปนะคะเนี่ย เดี๋ยวเรามาปรุงน้ำจิ้มแจ่วกันเลยนะคะ น้ำมะขามเปียกเนี่ยเราก็ต้มเองนะคะ คั้นเข้มข้นเลย คั้นข้นๆหน่อยค่ะ เพราะว่าเราจะทำแจ่วแบบเข้มข้นนะ ใช้เกลือป่นนะคะ แต่ใช้ซองสีชมพูแบบนี้นะคะ เกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนชากาแฟ น้ำมะขามเปียกต่ายคั้นแบบเข้มข้นเลยนะคะ 2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ หรือว่าน้ำตาลปี๊บอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่มีเลย 1ช้อนโต๊ะ จริงๆสูตรการปรุงเนี่ยมันก็แล้วแต่ชอบด้วยนะคะ แล้วก็คนน้ำตาลให้ละลายเลย เราก็ใส่พริกป่นนะคะ คั่วเองของเราเผ็ดมากเผ็ดน้อยตามชอบ แต่ชอบกินเผ็ดเยอะๆแต่ใส่2ช้อนชา ชอบเผ็ดน้อยหน่อยนะคะ ก็ใส่แค่สัก1ช้อนชาพอค่ะ ข้าวคั่วนะคะ หอมๆเลยค่ะ ใช้แค่ครึ่งช้อนโต๊ะพอนะคะ ใส่เยอะมากเดี๋ยวอืดนะคะ เราจะตกแต่งด้วยผักชีค่ะ นี่นะคะน้ำจิ้มแจ่วของเรานะคะ ก็ได้แล้วค่ะจริงๆ เท่านี้นะคะ ก็ได้น้ำจิ้มแจ่วอร่อยอร่อยแซ่บๆไว้ทานนะคะ แค่เราแบบว่าไม่ข้ามขั้นตอนหรือวิธีการเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่สำคัญที่จะช่วยส่งเสริมทั้งกลิ่นและรสชาติของน้ำจิ้มแจ่วของเราให้ดีขึ้น เราก็จะได้น้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆอร่อยๆง่ายๆไว้ทานแล้วค่ะ แต่จะตกแต่งนะคะด้วย มะนาวหั่นเต๋าชิ้นเล็กๆนะคะนิดนึง